ค่ะหวัดดีเป็นทางการเนาะค่ะเนาะ
อืม
มื้อนี้ก็ไปต่อแม่นางเนาะค่ะเนาะ
เมื่อวานฝนตกเนาะ
โอ้ยเมื่อวานฝนตกทั้งเทิงเดี๋ยวก่อน
ครับเห็นเห็นครับผม
เห็นเนาะเห็นทุกคนเนาะเมื่อคืนนี่ฝนมาพายุมาบักคักโทรติดต่อกันก็บ่ได้คาดว่าทั้งบ้านเพิ่นก็สิตกคือกันเนาะบัดนี้ตามนัดเด้อพี่น้องสองตัวล่าง
เห็น
ล่างอย่างเดียวบัดนี้มื้อเช้านี่โทรสองสามเที่ยโทรใหม่กัน รับสายให้บ่ผู้นี้บ่หันนี่ว่าแม่นโทรมา
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ระบบฝากข้อความเสียงคุณสามารถฝากข้อความหลังได้ยินเสียง
นั่นโทรกลับก็เป็นจั่งซี้ คือเป็นจั่งซี้
อืม
มันรับแล้วบ่
จักแห้งบ่แห้งแล้วจนว่าแม่นอนบ่หูเมียเนาะมันเป็นอีหยังบุเนี่ย
โอ้ โอ้
โอ้เป็นเป็นไข้ป่ะแม่
ฝนตกแรงคือกัน
แม่เป็นใครแล้วค่ะแม่ขับรถมาเป็นจังซั่นแล้วโอ้ปอเอ้ย
อืม
บ่มาก็บ่ได้บ่มีไผเบิ่งยายให้
ค่ะ
เออก็เลยได้เปิด ไอ้มาติดกล้องวงจรอยู่ร้านนะเด็กน้อยอยู่
จ้าจ้า
อืมส่วนแม่ก็สิมาอำเภอกุดจับก่อนสองสามมื้อแม่ก็ไปนะ
อืม
เอาอันมื้อนี้แม่สิมาวางแนวทางเด้อ
จ้า
กับเลขลับ VIP เด้อโอปอเบิกทรัพย์เอ้ย
โอ้ อันเลขลับ VIP นี่บ่ทันได้ปล่อยจักเที่ยแม่นบ่ค่ะ
บ่เคยปล่อยเลยจ้ะว่าหันแปดห้ากับแปดสองเพราะว่ามันสิมาตอน เพราะว่ามันสิมาตอนยามแลงสมว่าว่าเลขสิออกมื้อนี้มันมามื้ออื่น แต่ว่าแม่เอา
อืม
เรียกปล่อยตอนเช้า
จ้า
วันนี้แม่เลยขอเพิ่นว่าเขาเจ้าซื้อบ่ทัน
ค่ะ
อืมก็เลยขอกับเพิ่นปกติเพิ่นสิปล่อยวันที่หนึ่งพุ่นเด้
ครับ
แม่นเพิ่นเลย
เออวันนี้แม่เลยว่ามันเป็นเลขลางที่เพิ่นซื้อบ่ทันอีหยังอะนะ
จ้า แม่นจ้าลอตเตอรี่
ก็เลยขอเพิ่นเพิ่นก็เลยว่าเพิ่นเอามาลงให้ก่อนก็ได้เพิ่นว่าจั่งซี้บ่เคยเอามาปล่อยในไลน์เลยเด้เพิ่นบ่ให้เอามาปล่อยเด้
สิเบิด ค่ะ
เออ เพิ่นให้เพิ่นให้แต่เจนางให้แม่น่ะซื้อผู้เดียว
โอ
อืม้
เออเพิ่นให้แต่แม่น่ะซื้อเมื่อคืนนี่โอปอเว้าก็สิเว้าว่ามาคุยมาคุยหยัง
ครับ
จ้า
แฟนแม่น่ะที่เป็นสัสดีอยู่พิษณุโลกอะ
จ้า
เพิ่นถือเลขเล่า702,000บาทพุ่นล่ะ
ป๊า
โอ้
เพิ่นบ่กล้าบอกเจนางเพิ่นย้านเจนางเอามาลง
ด
YouTube เพิ่นเลยบ่กล้ามื้อเช้าเพิ่นโทรมาคุยกับแม่เพิ่งว่างเนี่ย
โอ
เออ
ผู้ใดสิว่าคุยกับยาเขาเจ้ามีนายคือกันเอามาให้เขาเจ้าเด้อ
้
บาดนี้ FC ก็
เลขเล่าวกับเพิ่นน่ะเพิ่นมีนายคือกันเพิ่นก็เป็นนายเนาะอุปรบ่
ครับ
จ้า อันบ่เป็นหยังแม่เลขลาวเราบ่เว้าถึงดอกเพราะว่าเราบ่ปล่อย
เออนั่นล่ะบ่เพิ่น
ค่ะขี้คร้านรับสายเขาโทรมาถามแต่เลขลาว
บ่เฮาเว้าให้กันฟังคนก็สิว่า โอ้ยเลขน่ะบ่ถือบ่หยังก็สิมาว่านะคือเลขไทยแต่ว่าเลขไทยเพิ่นก็บ่ทันได้ปล่อยเด้
จ้า เอาเอาแต่เลขไทยก็พอละแม่มันหลายๆซื้อบ่ไหวเออ
เออนั่นล่ะก็สิเว้าให้ฟังซั่นดอก
จ้าลาวบ่เอาดอก
พอพอเขาไม่ให้ก็ไม่ต้องเอาหรอกแม่
จ้า
ครับ
เออเออนั่นล่ะมันน่ะเออมันให้ยากให้เย็นว่าซั่นดอก
จ้า
ครับผม
เอาวันนี้สิมาว่างแนวทางเลขไทยเฮาเนาะ
จ้า ล่างหรือบนจ้า
มันเป็นลางเด้เบิกทรัพย์แล้วเฮาต้องกันบุญไว้นำเด้อ
จ้าล่างกันบน
อืม
เออล่างกันบน
จ้า
ครับ
วิ่งสามกับหก
วิ่งสามกับหก
สามกับหกจ้า
อืมจับคู่มีสามเจ็ดกับหกเจ็ด
สามเจ็ดกับหกเจ็ด
สามเจ็ด
จ้ะ
หกเจ็ดจ้า
เออมันสิมีสองหางแค่นั้นได้เลยช่วงรับ VIP แต่ว่าบอก FC นำบ่ทันเอามาลงเพิ่นบ่ให้เอามาลง
จ้า อัน
แต่เพิ่นให้มาอยู่เพิ่นให้ซื้อ แต่ว่าแม่ก็ปล่อยในกลุ่มไลน์เก่าแม่ที่เขาอยู่นำแม่โดนๆน่ะเบิกทรัพย์
ครับ
จ้าล่างอย่างเดียวนี่บ่แม่สามเจ็ดก็หกเจ็ดเท่านั้นเนาะจ้าเนาะ
อืมที่เขา จ้าสามเจ็ดกับหกเจ็ด
ที่ว่าสิปล่อยสองหางเนาะ
เกิดว่าสิปล่อยสองหางเพิ่นไก่มาสองหางว่าหันมันก็ให้แปดสองกับแปดหาตัววิ่งมันวังหันหนึ่งกับหา
จ้า จ้าเน้นทั้งคู่บ่จ้า
อันนี้ออกแปดหาว่างให้ก็เบิกทรัพย์
อันนี้ อันนี้เน้นทั้งคู่แม่นบ่จ้าสามเจ็ดก็เน้น
เล่นทั้งคู่หั่นตัว
อืม
มันบ่ได้หลายหางวังหันเพิ่นก็บอกว่าซื้อทั่วๆกันโลด
จ้า
วันนี้แม่ผัดพอซื้อทั่วแล้วแม่ก็เลยบอกเปี้ยนแม่ซื้อแปดหาหลายๆโลดก็ว่างที่แล้ว
อืม
อืมพ่อแม่ก็มีองค์ได้เบิกทรัพย์
จ้า
เออแม่เป็นคนมีองค์เลยแต่แม่ว่าอันใดก็คืออันนั้นโลดเด้
บาดนี้งวดนี้แม่ชอบตัวไหนคะสองตัวนี่สามเจ็ดกับหกเจ็ดเนี่ย
แต่แม่อัดสามเจ็ดหลายแล้ว
โอ้แม่มักสามเจ็ดเจ็ดสามเนาะ
จ้าแม่มากสามเจ็ด
ค่ะ
ซื้อไว้หลายแล้วล่ะ อันโอปอจำได้บ่ที่แม่เมียบ้านบ่นั้นแม่ฝันน่ะว่าอันเฮียนเขาเจ้าเฮ็ดแล้วกินน่ะ
ครับ
เออแล้วเอามาส่งเฮียนเท่าละบ้านเลขที่เขาเจ้าหกสิบเจ็ดน่ะ
โอ
อื้ ม
เออมาหยังคือสิมาตรงกันซั่นเด้
ค่ะ
เนาะแม่นบ่
แม่ แม่ฝันจั่งใดก่อมื้อนั้น
มื้อนั้นฝันว่าแม่เมียบ้าน
ค่ะ
ตอนเมียบ้านเลยแม่อยู่น้ำยายตะล่างเสีย
ค่ะ
เออวันนี้ไปอยู่ตะล่างวันนี้เขาเจ้าเลยเฮ็ดแนวกินเขาเจ้าสิมาเบิ่งยายตือนะ
ค่ะ
อันเขาเจ้าว่านโอ้ยมานั่งพี่มานั่งพี่บ่บ่สิขึ้นไปก้อนดอกสิขึ้นไปนี่แล้วเฮ็ดแนวกินแล้วเดี๋ยวเอาส่งลงมาว่าซั่น
ค่ะ
เออเพิ่นเฮ็ดแนวกินจากบ้านเลขที่67แล้วเพิ่นน่ะมาส่งแม่อยู่บ้านเลขที่58แต่ติดกันน่ะ
อืม
อีหยังมันคือสิไปเลขคือกันแต่เด้
เลขคือคือกันเนาะ
อืออันน่ะคันซุ่มมักอันวิ่งมักแล่นน่ะไก่เพิ่นวิ่งโลดแต่เพิ่นอยากวิ่งเพิ่นมีตัวดาตัวดีไก่เพิ่นมาอั่นแต่เอาจับใส่หั่นนะเบิก
สามกับเจ็ด ไอ้สามกับหก
จ้าจ้า
ทราบ
แต่เพิ่น
เออเพราะว่าบอกเพิ่นเลขสายลับ VIP นี่บ่เคยปล่อยจากเทียเด้
อื
บ่เคยปล่อยในช่องจากเทียบ่ช่องก็บ่ได้โทรมาเอาแม่นบ่
ม จ้า จ้า
งวดก่อนน่ะเบิกทราบบ่บ่ได้มาลงแม่นี่เปิด
บ่บ่บ่
อันแปดหาแม่นบ่
ครับผมไม่ได้ไม่ได้ทำครับ
ไม่ค่ะ ไม่ได้
ครั้งแรกแม่
เออ เพราะว่าบัดนี้นี่บัดนี้อัน FC น่ะติดตามพวกลูกอะมาตลอดที่จะพวกลูกมาสงักว่ามาลงแม่เขาเจ้าเลยบ่เบิ่ง
อื
จ้า
ม
เขาเจ้าโทรมาบอกแม่เด้
จ้า
ครับ
เออตะกี้เขาเจ้าติดต่อมาคำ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 ว่าจะว่าไปกรุงเทพไปงานกรุงเทพบ้านเฮาล่ะ
ครับ
จ้า
โอ้บอกกับเบิกทราบเบิกสงักว่าซั่น
ค่ะ
วันนี้เขาเลยไปหาแม่พ่ออยู่ช่วงเที่ยงน้อยตัวบัดเนี่ย
เออ
อืมเพิ่นมาขอลงเพิ่นบ่มียอดที่เพิ่นมาขอลงก็เลยให้เพิ่นลงเด้โอ้ปอแม่น่ะบ่ได้ยากเด้
จ้า
ครับ
จ้า
คันได้ก็ได้เฮ็ดได้สร้างนำกันแม่นบ่
จ้า
ครับแม่
บัดนี้มื้อสุดท้ายสิมีอีกบ่แม่
เพราะว่าแม่เป็นสายบุญเด้ มันบ่มีเด้เบิกทรัพย์กายก็เพิ่นสิฟันให้เน้นตัวใดล่ะ
มื้อ เบิดล่ะ อืม มีส่ำนี้เนาะ
มันมีเท่านี้เลขแม่มันบ่ได้หลายมันบ่แม่นเลขคำนวณของเพิ่นน่ะมันบ่ว่าสิมาแล้วมาอีกโอ้ยเปลี่ยนตัวนั้นฝันตัวนี้มันบ่ได้ฝันเลขเขาเจ้าล่ะ
เออ จ้า
สิไปฝันเฮ็ดหยังคันเพิ่นมักไก่เพิ่นนำไปลงทุนเบิกทรัพย์ก็เพิ่นบ่มักก็เบิ่งไว้ซะก่อนคือเบิกทรัพย์ว่าเบิ่งเที่ยเพิ่มเพิ่นไปอย่ามาด่ากันแม่นบ่
จ้า แม่น
เป็นแนวทางเนาะแม่เนาะ
เออหวยตัวสิได้มาเฮาก็ซื้อมาคือกันนี่แม่นบ่
ค่ะ
แต่เฮาของบ่บอกนั่นนี่ซื่อๆแม่น่ะว่าอยากเฮ็ดบุญเฮ็ดศีลนำกันแม่นบ่ล่ะ
จ้า
อืมก็จะได้เฮ็ดบุญตัวว่าซั่นเนาะมันคือสิถืออยู่ดอกเบิกทรัพย์แม่ก็ฝันดีอยู่เด้
จ้า สองหางนี่เนาะ
อืม
อืมฝันดีอยู่ แต่ว่าเลขเทิงน่ะถ้าเพิ่นมาย้ำคือเพิ่นสิย้ำหางเดียวคืองวดก่อนเด้เบิกทรัพย์แม่สิเว้าฟังนะงวดก่อนแม่เอาลงไว้ซองนั้นคือ650มันสิออกนำคนก็คือเลขลาวน่ะมันออก714น่ะที่แม่ลงว่ามันออกเลขลาวนี่เบิกทรัพย์
ครับ
อ๋อ
เออมันก็จะได้ย่ำกันอยู่ที่มือสิออกซะจังไหนวางไหน
อืม จ้ะ
อืม
เอา
เพิ่นสิย่ำบ่คันบ่ย่ำแล้วก็แล้ว
จ้า ถ้าเกิดว่าอันนี้ก็ตามแต่เลขไทยนี่ล่ะแม่บ่ต้องเว้าถึงเลขลาวดอก FC มันโทรหาหนู
บ่บ่ได้เว้าลาวดอก อันเว้าเลขไทยเฮานี่ล่ะ
เพราะเขาไม่ให้เนาะ
จ้า
บ่คัน
ตอเออเพิ่นโทรมาเอาแต่เลขลาวแม่นางแม่นางว่าซั่น
เออคันเพิ่นย่ำเพิ่นก็สิย่ำมาให้ บ่แล้วเพิ่นมาโทรมาหาแม่นี่เลขลาวบ่มีผู้ใดโทรมาเอาเด้
เออ โทรหาหนูนี่แหล้ว
โอ้บ่สิโตว่างเลยล่ะเนี่ย
เพิ่นบ่หายเพิ่นบ่ได้ปล่อยเลยว่า
บ่แล้วบ่มีไผโทรมาหาแม่นี่เลขลาวบ่มี
อ่าโทรหาเบิกทรัพย์
โอ้เออเอากะยาเข้าเจ้ากับบอกเพิ่นมันบ่ได้ปล่อยดอกมันของเข้าเจ้า
อืมถามเอาเลขลาวแม่นาง ก็เลยเออ จ้า
อ๋อมันของข้าเจ้า
จ้าแม่นเขาเจ้าบ่ให้ปล่อย
อืม
อ
เออเข้าเจ้าบ่อยปล่อย
ืม
อัน
เอาของเฮานี่ล่ะไปซื้อไว้หลายๆโลด
ครับ
โอ้ เอาแค้นๆสองหางนี่ก็พอแล้วเนาะแม่เนาะ
เอ้ยแม่ก็ซื้อสองหางคือกันแม่ซื้อแล้ว
จ้าโอ้ ซื้อไว้หลายแล้ว
หลายแม่ทั่วไปซื้ออุดรบ่ได้เบิกทรัพย์มันไปพันละสิบสามบาท
ปะโธ
อื่
มันบ่ทันอั้นแม่นบ่แม่
ม
บ่อ่านแล้วเลขแม่ว่าสิบ่อ่านหยังแม่บ่ได้ไปอืมเออนั่นแม่ก็ห้องก็บอก
แต่ว่าอัน ตรงอยู่ตรงความฝัน
ตรงบ่
ตรง อัน
แต่ว่าเขาเจ้าอยากให้แต่แม่ฝันนี่เบิกทรัพย์อยู่บ้านไว้กูว่าฝันสิว่าพูดกูฝันยังไงสิดอก
แม่นตรงแม่ก็ฝันได้หกเจ็ดเนาะ
อืมฝันมื้อแรกที่แม่ไปบ้านหายายที่เบิกทรัพย์โทรมาหาแม่แม่ก็ว่าเบิกผู้ใดวะน่ะ
อืม จ้า
แม่เลยไปบ้านนั่นน่ะ
จ้าโอเคจ้าเอาจั่งใดสิ
เออขันย่ำก็ค่อยย่ำอีก
สิย้ำนำแม่ใหม่เด้อ
ย่ำย่ำคือมันเป็นเลขบุญเด้อขันย่ำมันนี้เด้อ
จ้าจ้าแม่นอยากยังเลขบนบ่คันแขน
เอาบ่มีหยังหลายดอกเบิกทรัพย์โอปอสุดท้ายนี่ก็เหาะ FC เพิ่นหมันๆเฮงๆมีกินมีใส่เนาะจะได้เฮ็ดบุญนำกันแม่นบ่
จ้า
ครับผมเดี๋ยวจะย้ำเลขบนอีกรอบหนึ่งนะแม่นะ
จ้า จ้าจ้าแม่อายยังว่าโอปอ
ครับครับ
โอ้ อากาศแพ้อากาศจ้า
เอาจ้านี่แหละลูกเอาจ้าลูก FC เพิ่นเบิกทรัพย์บอกเพิ่นมื้อนี้น่ะ
ครับขอบคุณครับแม่ครับ
จ้า กินยาเด้อแม่เด้
สายลับ VIP บ่เคยปล่อยช่องเด้อ
อ
ครับผมเป็นแนวทางนะครับเนาะ
แม่นค่ะ พิมพ์รอไว้.